อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยเล่มสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันนี้เราจะทำกันสามหน้า แต่ว่าไม่เยอะ เขียนกับโยงนิดเดียวเองนะคะอ่ะก่อนอื่นเรามาดูรูปกันก่อนนะคะอ่ารูปรูปนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปยักษ์ใช่ไหมคะ ยักษ์ก็คือยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ใช่ไหมอ่าอ่ะดูรูปต่อไป รูปอะไรเอ่ย รูปไข่ใช่ไหม ไข่ก็คือขอไข่ในเล้าใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูเขียนมันจะบังเด็กๆใช่ใช่ไหมอ่าขอไข่ในเล้านะคะอ่ารูปต่อไปรูปงูก็จะต้องเป็นงองูใจกล้าใช่ไหมคะอ่ารูปนี้เราใช้กินข้าวเราเรียกว่าอะไรคะ จานนะคะ จอจานใช้ดีนะคะอ่าและรูปนี้เป็นรูปผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคะ รูปผู้หญิงแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นยอผู้หญิงโสภา โสภาแปลว่าสวยนะคะอ่าอันนี้เรามาพูดภาพกันก่อนแล้วเรามาดูด้านหลังในแถบตรงนี้ด้านหลังนะคะ คุณครูโบจะให้เด็กๆเขียนตามรอยประ แต่ก่อนที่จะไปเขียน คุณครูโบให้เด็กๆโยงเส้นไปก่อนนะคะ อ่าดูรูปแรกเลย รูปยักษ์ใช่ไหมคะ อ่าดูเลย รูปรูปนี้รูปยักษ์ ครูโบจะเขียนไว้ให้แล้ว แต่ว่าครูโบจะให้เด็กๆเนี่ยมาจิ้มที่ตัวแรกในฝั่งนี้เลย อ่ามาจิ้มก่อนเลยค่ะ จิ้มก่อนเลย จิ้มตัวนี้นะ แล้วฟังว่าครูโบพูดว่าตัวอะไร พอฟังเสร็จเด็กๆรีบโยงไปหาภาพนั้นเลย โอเคไหมคะ อ่ะ ตัวอย่างเช่น ขอไข่ในเล้า ขอไข่ในเล้า รูปไหนขอไข่จิ้มที่จุดตรงนี้โยงไปหาขอไข่เลยแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ อ่ะ จิ้มตัวต่อไปเลย ตัวที่สอง ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ อ่า เจอหรือยัง โยงหรือยัง รีบโยงเลยค่ะ คุณครูโบจะไปไวเลยนะคะ ตัวต่อไป งองูใจกล้า งองูใจกล้า อ่า ไหนงู เด็กๆโยงไปเองเลยนะคะ อ่ะ เสร็จไหมเอ่ย เสร็จหรือยัง จะไปตัวอื่นแล้วนะ อ่า ต่อไปยอผู้หญิงโสภา ยอผู้หญิงโสภา ตัวไหนจิ้มแล้วก็โยงเลยนะคะ และตัวสุดท้าย จอจานใช้ดี จอจานใช้ดี อ่า เมื่อเด็กๆโยงเสร็จแล้วยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ เราค่อยกลับมาระบายสี ให้เด็กๆเปิดหน้าถัดไปเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่ยี่สิบสี่ เจอหรือยังคะ หน้าที่ยี่สิบสี่ก็เหมือนเดิมนะคะ อ่า เรามาดูภาพด้านหลังกันก่อน ภาพนี้เป็นรูปเบบี เบบีคือใครคะ เบบีคือเด็กนั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือดอเด็กต้องนิมนต์ เป็นเบาะเบบี อ่า รูปเด็กเสร็จ รูปต่อไปรูปอะไรคะ ถุงใช่ไหมคะ อ่า ถอถุงแบกขน ถุงนี้ใส่ได้หลายอย่างเลยนะ อ่ะ ภาพต่อไปค่ะเด็กๆเป็นภาพอะไรคะ ภาพปลา ปลาอยู่ในไหนคะ อยู่ในแม่น้ำใช่ไหม ถ้าปลามาอยู่บนบกปลาจะต้องเป็นยังไงคะ ตายนะคะ เพราะว่าไม่มีอากาศหายใจ ปลาเป็นสัตว์น้ำ อ่า มาดูเลย ปอปลาตากลมนะคะ อ่า เสร็จแล้ว รูปนี้เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ เห็นไหมที่ก้นแหลมๆตรงเนี้ย มันจะใช้ มันจะแทง มันจะต่อยเราเจ็บเลยนะ มันจะเป็นเหล็กใน ถ้ามันต่อยเรา มันจะปล่อยเหล็กนั้นแหละใส่ตัวเรา เขาเรียกว่าเหล็กในนะคะ บางคนอาจจะแพ้นะคะ เจ็บมากเลยคุณครูโบเคยโดนต่อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอะไรคะ เป็นตัวผึ้งนะคะ อ่า เด็กๆพูดตามนะคะ ผอผึ้งทำรัง อ่า รูปต่อไปรูปอะไรคะ มอม้าคึกคัก อ่า เอาใหม่ อ่ะ ดอเด็กต้องนิมนต์ อันนี้ถอถุงแบกขน ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง และมอม้าคึกคัก อ่ะ คราวนี้เด็กๆมาดู มาดูด้านหน้าตัวอักษรด้านหน้าในช่องนี้เลยนะคะ อ่ะ ดูตัวแรก ตัวแรกที่ครูโบจุดเอาไว้ เรายังไม่เขียนตามรอยประกันนะคะ เราโยงกันก่อนอ่ะดูนะที่ครูโบจุดสีแดงไว้ให้เด็กๆพูดตาม เมื่อพูดตามเสร็จรีบโยงไปหาภาพอย่างเร็วเลยนะคะ ผอผึ้งทำรัง ผอผึ้งทำรังอ่ะตัวไหนเป็นผอผึ้ง เด็กๆจิ้มที่จุดแล้วก็โยงไปหาผอ ผึ้งเลยนะคะอ่าตัวต่อไปมาดูที่ครูโบจุดไว้ ตัวต่อไป ดอเด็กต้องนิมนต์ดอเด็กต้องนิมนต์อันไหนโยงอย่างไวเลยค่ะ จะไปแล้วนะคะ ตัวถัดไปจิ้มเลย ถอถุงแบกขน ถอถุงแบกขน เจอหรือยังคะ อ่าและตัวต่อไป ปอปลาตากลม ปอปลาตากลมอ่ะโยงไปเลยหาปลาเจอไหมและตัวสุดท้าย มอม้าคึกคัก มอม้าคึกคักอ่าอย่าลืมพูดตามไปด้วยนะคะ อ่ะเสร็จหน้านี้แล้วเราโยงเส้นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเขียนนะคะให้เด็กๆเปิดข้ามไปเลยเปิดข้ามไปแล้วก็ไปไปที่หน้าที่ยี่สิบหกเลยเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะอ่ามาดูรูปแรกเป็นรูปอะไรคะ รูปพานใช่ไหมคะอ่าพูดตามพอพานวางตั้งอ่าพานใช้ใส่สิ่งของใช่ไหมอ่ะรูปต่อไปรูปอะไรเอ่ยรู้จักไหมอันนี้เราใช้ปิด ปิดหม้อนะคะเราเรียกว่าฝาหม้อ อันรูปนี้คือฝอฝาทนทานนะคะอ่ะดู เดี๋ยวครูโบจะเขียนไว้ให้ดูนะคะฝอฝาทนทานม้วนหัวเข้าในหางยาวนะคะอ่าตัวต่อไป รูปอะไร ใบไม้ใช่ไหมอ่าบอใบไม้ทับถม อ่า อ่าตัวนี้ ตัวนี้ชอบหากินในเวลากลางคืนชอบกินเศษอาหาร เป็นแมวจะชอบไล่จับตัวนี้เลยตัวนี้คือหนูนะคะอ่ะพูดตาม นอหนูขวักไขว่ อ่านี่คือนอหนูนะคะรูปสุดท้ายรูปธงชาติจะอยู่ที่ไหนคะโรงเรียนใช่ไหมคะทอธงคนนิยมนะคะอ่าเรามารู้จักภาพกันแล้วต่อไปเด็กๆมาดู ฝั่งพยัญชนะในฝั่งนี้กันนะคะเราจะทำกันเหมือนเดิมเด็กๆจิ้ม เด็กๆจิ้มตรงนี้นะคะ เด็กๆจิ้มตรงนี้ จิ้มตรงนี้นะคะ แล้วมาดูตรงนี้นะคะอ่ะจิ้มตัวแรกเลย ตัวแรกอันนี้พูดตามครูโบเลยค่ะ ตัวนี้ฝอฝาทนทาน ฝอฝาทนทาน จิ้มเลยไหนฝา จิ้มเสร็จเด็กๆก็โยงไปหาฝอฝาทันทีเลยนะคะ คุณครูโบจะไปอย่างไวเลยอ่ะจิ้มตัวต่อไป บอใบไม้ทับถม บอใบไม้ทับถม อ่า โยงเลยนะคะ โยงไปหารูปเลย อ่า ตัวต่อไป นอหนูขวักไขว่ นอหนูขวักไขว่ เจอหรือยังคะ อ่ะ ตัวสุดท้าย อ๋อ ยังไม่ตัวสุดท้าย เหลืออีกสองตัว ตัวต่อไปเลย ทอทงคนนิยม ทอทงคนนิยม อยู่ไหนคะ และตัวสุดท้ายแล้ว พอพานวางตั้ง พอพานวางตั้ง อ่า เด็กๆจิ้มแล้วก็โยง เมื่อเด็กๆโยงเส้นทั้งสามหน้าเสร็จแล้ว ต่อไปคราวนี้เด็กๆก็จะต้องเป็นยังไงคะ ก็จะต้องเขียนตามรอยประตัวนี้เลยนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนตามรอยประตัวนี้ทุกคำเลย เขียนเสร็จเราก็ค่อยมาระบายสีภาพด้านหลังตรงนี้ ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่า ทำทั้งหมดทั้งสามหน้าเลย ไม่ยากเลย แล้วก็ไม่เยอะด้วย แค่เขียนทีละตัว แล้วก็โยงเส้นระบายสีนะคะ อ่า สำหรับวิชาภาษาไทย คุณครูโบฝากเด็กๆไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ